สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้เรามาฝึกทำข้อสอบกันอีกแล้วนะจ๊ะ เตรียมสอบกันถึงไหนแล้วเอ่ยเด็กๆ หวังว่าใครที่กำลังสอบอยู่ หรือยังไม่สอบเนี่ย ครูเมยอวยพรให้ทุกคนสอบผ่านทุกคนเลยนะคะ อย่างที่ตั้งใจ แต่คนที่ยังไม่สำเร็จอย่ายอมแพ้ยังมีเวลานะ เราอยู่ในเดือนกุมภาเรายังมีอีกสองเดือนนะคะ มีนาเมษา และสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในช่วงป หก เป็นรุ่นน้อง พยายามดูคลิป Kru Mei ไว้นะ เตรียมตัวไว้เลยตอนนี้ป สาม ก็ดูได้จ้ะป สี่ ป ห้า รีบดูก่อน ได้เปรียบก่อนแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะข้อสอบ grammar ฝึกบ่อยๆ เจอบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ โอ้ย ขออนุญาตเปลี่ยนสี เรื่องนี้ที่เราจะเห็นนะคะก็คือ my อ่านว่า my mine อ่านว่า my นะ I ค่ะ แล้วก็ me เห็น me me my my I I แบบนี้ เรื่องที่เขาถามเราเรียกว่า pronouns ค่ะ pronouns แปลเป็นไทยว่าคำสรรพนาม คำสรรพนามมีหน้าที่เอาไว้แทนค่ะ แทนใคร แทนคำนาม คำนามคืออะไร ทวดทวน คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ โอ้สอสอสอเลยนะ เพิ่งเห็นนะคะ ในเรื่องของ pronouns เนี่ย เน้นว่าเราอ่ะจะต้องจำตารางให้ได้นะคะ ตาราง pronoun ค่ะ อันนี้ Kru Mei พิมพ์แล้วก็ให้เด็กๆไว้นะคะ เจ้า pronoun เนี่ย จริงๆอ่ะเขามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชนิด ห้ากลุ่ม ห้าหน้าที่ของเขานะคะ แต่ว่าเอ่อก็เรียกห้าได้แหละ pronoun ห้าช่อง ครูเมยจะเรียกมันว่า pronoun ห้าช่องแล้วกัน โอเค โอเค เอางี้แล้วกันนะ เพราะว่าช่องหนึ่งช่องสองอ่ะ มันถือเป็นกลุ่มเดียวกันไง เป็นกลุ่ม personal คือกลุ่มบุคคล กลุ่มสาม กลุ่มสี่ จะเป็น possessive ก็คือจะเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ แล้ว reflex reflexive ก็คือเป็นการสะท้อนกลับไปหาเจ้า pronoun ตัวมันเอง แต่ไม่เป็นไร เราจำแบบ pronoun ห้าช่องไว้ละกันนะ pronoun ช่องที่หนึ่งค่ะ เรียกว่าแบบ subject คือประธาน หมายความว่าไง เจ้าประธานอ่ะ ใครที่เป็นประธาน เคยได้ยินเพลงนี้ไหมแต่น่าจะไม่เคยได้ยินอ่ะ มันเก่ามากแล้ว ประธานนั่งอยู่หัวโต๊ะ ใครที่นั่งอยู่หัวโต๊ะจะต้องจ่ายตังค์อ่ะ เวลากินข้าวอ่ะ ต้องเลี้ยงอ่ะ เขาเลยเป็น subject นะคะ object ค่ะ เป็นกรรม pronoun ทำหน้าที่เป็นกรรม ถูกกระทำ adjective ค่ะ ก็คือทำหน้าที่เป็นแสดงความเป็นเจ้าของ และ pronoun possessive pronoun คือเอ่อแสดงความเป็นเป็นเจ้าของที่เป็นกรรม อืม นะคะ จะสังเกตเห็นไหมประธานกรรม ประธานกรรม นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณว่าจะมาบอกวิธีการใช้ของเขาอีกทีนะ ว่าใช้อย่างไรวางตรงไหน และสุดท้าย reflexive คือการสะท้อนกลับ สมมติคนนี้เป็นโทนี่ อ่า มันจะมี pronoun ที่สะท้อนกลับไปหาเจ้าตัวของเขาเองด้วยนะคะ อย่าง pronoun ที่เป็นประธานช่องหนึ่ง เป็นสิ่งที่เราจะเห็นบ่อยมาก แล้วก็เราได้เรียนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลด้วยนะคะ เช่น I you we they he she it ประธานมีทั้งหมด เจ็ด คนนะ I you we they he she it แปลว่าอะไรได้บ้าง I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา บางคนยังแปลผิดนะ he เขา she เธอ และ it มัน คุณเมื่อไม่ใช่คำว่าหล่อนนะคะ คุณเมื่อใช้คำว่าเขาคือเขาผู้ชายนะ แล้วก็เธอแน่นอนแทนว่าเป็นผู้หญิงแน่ๆนะคะ อีกทีนะ I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขา she เธอ it มัน จำ subject เจ็ด คนนี้ให้แม่นๆนะคะ จะเป็นตัวตั้งต้นที่จะไปในตารางต่อๆไปนะคะ I you we they he she it อย่าแปล we กับ they สลับกันนะคะ we คือพวกเรา they คือพวกเขา อ่ะ ทีนี้เราได้ละ subject เราจะต้องมาจำช่องต่อไปคือเป็นกลุ่มของกรรม กรรมของฉัน ฉันค่ะ ฉันก็มีกรรมถูกไหม กรรมของฉันนะคะ เรียกว่า me ก็ยังแปลเหมือนเดิมนะ ฉันคุณพวกเราพวกเขานะ กรรมของ you คือ you กรรมของ we คือ us กรรมของ they คือ them กรรมของ he คือ him กรรมของ she คือ her และกรรมของ it ก็คือ it แปลเหมือนเดิมเลย ฉันคุณพวกเราพวกเขาเขาเธอมัน ช่องต่อไป adjective ค่ะ ช่องที่สาม ให้แปลว่าของข้างหน้าแล้วก็ของอะไร เช่น ฉันของฉันคือ my my you คุณของคุณเติม r เข้าไปอ่านว่า your แปลว่าของคุณ we พวกเราของพวกเราคือ our they พวกเขาของพวกเขาคือ their T H E I R นะ their เขาคือ he ของเขาคือ his she คือเธอของเธอคือ her it คือมันของมันคือ it ที่มี s นะคะ ต่อไป กลุ่มที่สี่ค่ะ pronoun ตารางที่สี่ เป็นแสดงความเป็นเจ้าของแต่เป็นกรรม เป็นกรรมนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของ I M I N E อ่านว่า my แปลว่า มันแปลว่าของเหมือนกันนะ ของฉันเช่นกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน แต่อ่านเหมือนกันนะ my m y ของฉัน my m I N E ก็ของฉัน you คุณค่ะ ของฉัน ขอโทษ ของคุณ your เติม s มันจะมี s หมดเลยนะ สังเกต ยกยกเว้น my ตัวเดียว ของคุณ yours we พวกเราของพวกเรา our เอามาเติม s ใช่ไหม อันนี้เอา your มาเติม s they พวกเขาเอา their มาเติม s ก็ยังเป็นพวกเขา he เขาของเขาคือ his อันนี้เขียนเหมือนเดิม เพราะมันมี s อยู่แล้ว she เธอของเธอคือ her เอา her มาเติม s it มันของมันคือ it มี s แต่ถ้าเป็นกรรมจะไม่มี อ่า นะคะ ช่องสุดท้ายค่ะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นการสะท้อนกลับ มันจะแปลว่า ด้วยตัวของจุดๆๆเอง ด้วยตัวของจุดๆๆเช่น ฉัน I myself แปลว่า ด้วยตัวของฉันเอง myself self ที่เป็น S E L F นะคะ เพราะว่ามาหนึ่งคน แต่ถ้ามาหลายคนจะต้องเปลี่ยนหน้าตานะ you คุณค่ะ ด้วยตัวของคุณเองให้ใช้ yourself S E L F We พวกเรา ourselves พวกเรามีหลายคนเห็นไหม เขาจะเปลี่ยน f นะคะ เป็น S E L V E S ตกขอบไหมเนี่ย อ่า ตกขอบจริงๆด้วย โอเค โอเค แป๊บนึงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย S E L F เปลี่ยนเป็น S E L V E S แต่อ่านออกเสียงเหมือนกัน ourselves แต่จะมีเสียง s ข้างหลังนิดนึง ของพวกเรา อ่ะ they พวกเขา ของพวกเขาคือ themselves ที่เปลี่ยนรูปแล้วนะ เพราะว่ามาหลายคน he เขาค่ะ ด้วยตัวของเขาเอง เปลี่ยนกลับเป็น himself เพราะว่าเขามาคนเดียว him คือเขาคนเดียวถูกไหม she เธอค่ะ ด้วยตัวของเธอเอง herself it มัน ด้วยตัวของมันเอง itself อ่ะ มึนหรือยัง มึนหรือยังจ้าเด็กๆ อย่าเพิ่งมึนนะ นี่คือตารางสรุปรวม pronoun ทั้งหมด วิธีจำต้องจำทั้งหมดนะคะ ให้คล่องไปเลย อ่ะ Kru Mei จะเรียกว่า pronoun หนึ่ง ตาราง หนึ่ง ตาราง สอง ตาราง สาม และตาราง สี่ และตาราง ห้า นะ วิธีการท่องจำ ให้จำอย่างนี้เลย I me my my myself พูดตามนะ I me my my myself ฉัน You ค่ะ คุณ You you your yours yourself ช้าๆนะ ไม่ต้องรีบนะคะ You you your yours ออกเสียง s ด้วยนะ yourself ต่อมาค่ะ We ค่ะ พวกเรา <coughs> ขออภัย We us our ours ourself We us our ours ourselves They พวกเขาค่ะ They them their theirs themselves They them their theirs themselves He ค่ะ เขานะ He him his his himself He him his his himself She เธอค่ะ She her her hers herself อย่าลืมใส่เสียง s ด้วยนะ อีกที She her her hers herself และ it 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 it's ไม่มี itself ให้ท่องอย่างนี้เลยนะ ลบก่อนลบก่อน เดี๋ยวลบ อีกที it it it's ไม่มี itself ท่องไปเลยจ้ะ อ่ะ ทีนี้คุณว่ายาวเลยนะ I ถึง it เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม I me my my myself you you your yours yourself we us our ours ourself they them their theirs themself he him his his himself she her her hers herself it it its ไม่มี itself อ่าทำไมต้องจำแบบนี้ เพราะว่า อืม จะได้คุ้นเคยกับเขาแล้วกันนะคะ จะได้คุ้นเคย ทีนี้แต่ละตารางของ pronoun มีตำแหน่งวางไม่เหมือนกันนะคะ ตาราง pronoun ช่องหนึ่งทำหน้าที่เป็นประธานค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะวางไว้หน้าประโยคหรือหน้ากริยา เช่น I am you are เห็นไหม แบบนี้จะต้องอยู่หน้าประโยคเสมอ ทำหน้าที่เป็นประธาน Me you us them him her it ทำหน้าที่เป็นกรรมถูกไหมพอมันถูกกระทำเนี่ยมันจะต้องวางอยู่ข้างหลังนะคะ หลังอะไรได้บ้าง หลังกริยา เนี่ยกริยา ส่วนใหญ่ก็คือหลังกริยา แล้วก็หลังบุพบท กริยาอะไรบ้าง กริยาทั่วไป เช่น I love you เห็นไหมมันอยู่ข้างหลัง กรรมของ be ค่ะ is am are มันจะอยู่หลัง verb to be เห็นไหม that is her เห็นไหม her นี่เห็นไหม her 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 อ่า นะคะ แล้วก็กรรมของบุพบทหมายความว่าอะไร in on at for พวกนี้ at เห็นไหม me จะต้องอยู่ข้างหลัง for ก็คือ me with ก็ใส่ you นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณมาเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้นะ หน้า verb ถ้าเป็นประธาน อันนี้หลัง verb กับหลัง prep pro preposition คือ on at for พวกนั้นนะ ถ้าเป็น adjective my your our their his her its ที่มี s แปลว่าของของพวกมันของอะไรสักอย่างหนึ่ง พอมันเป็นของแสดงความเป็นเจ้าของต้องนำหน้าคำนามเสมอ เช่น มีดของฉัน ภาษาไทยของไปอยู่ข้างหลังใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษเอาของฉันไปไว้ข้างหน้านะ ของฉันมีด ต้องเอา my ไปไว้ข้างหน้า my ที่เป็น my นะคะ นี่เห็นไหมหรือว่ากุญแจของเธอ ภาษาอังกฤษจะเป็นของเธอกุญแจ แบบนี้นะคะ อ่ะ เราต้องวางเขียนก่อนตรงไหนดี หน้า นามนะคะ pronoun ที่เป็น my m i n e your เติม s our เติม s their เติม s his เติม s her เติม s และ its ไม่มี เขาอะนะ แสดงความเป็นเจ้าของที่แบบไม่ต้องมีอะไรมาตามเขาเลย เขาจะไปโผล่อยู่หลังสุดเลย ติดกับ full stop หรือบางครั้งไปอยู่ข้างหน้าสุดก็มีเหมือนกันจำง่ายๆว่าถ้ามี ss แบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่หลังประโยค ส่วนใหญ่ที่เท่าที่คุณเห็นนะจะอยู่ข้างหลังติดกับ full stop เลยนะคะ ก็คืออหลังสุด อันนี้หลังสุดเลย เขียนอย่างนี้แล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายๆ ส่วน reflexive เนี่ย อันนี้เอาไว้ก่อน ละไว้ก่อน เดี๋ยวคุณไม่ค่อยมาอธิบาย ถ้าเจอข้อสอบ อ่าจำสี่อันนี้ก็พอแล้ว <laughs> เอาใหม่นะ subject I you we they he she it ตรงนี้ต้องวางหน้า verb นะคะ ต่อมา กลุ่มที่เป็น me you us them him her it นี้ต้องอยู่หลังสองหลังค่ะ หลังอะไร มีบ้านสองหลัง หลังกริยากับหลัง prepo หลังกริยากับหลัง prepo ต่อมาถ้าเป็น my my your our their his her its ที่มี s ต้องวางหน้าคำนามนะคะ ส่วนไป mine my your our their his her her เติม s พวกนี้ต้องวางอยู่หลังสุดหรือหน้า full stop กลับไปดูข้อสอบกัน ก็ถามว่า whose flower is this? Whose แปลว่าของใคร ดอกไม้นี้เป็นของใคร It is จุดจุดจุดคงต้องมี full stop ตรงนี้ด้วยสิจำได้ไหม ใส่อะไรดีอ้าวเดี๋ยวก่อน เราต้องไปหาก่อน I เป็นอะไร I เป็นประธานถูกไหม นี่ วางหน้า verb เขียนก่อนเลย หน้า verb นะ ต่อมา my my อยู่ตาราง adjective ช่องสามเอ่อ pronoun ช่องสามอยู่ไหน หน้านาม โอเค เขียนนะ หน้านาม mine my นี่เห็นไหม อยู่หลังสุด หลังสุด หลังหลังประโยคอะหลังสุด me ค่ะ me me เป็นกรรม อยู่หลัง verb หรือหลัง prepo เห็นไหมหลัง verb หลัง prepo เด็กๆพอจะทราบไหมว่า เอ๊เราจะใส่ฉัน หรือของฉันตัวใด ถ้ามันขึ้นว่า it is แล้วก็มีจุด ตอนนี้ที่ตัดทิ้งคือ I แน่ๆ เพราะอะไรเขามี it มาเป็นประธานละ ถูกไหมคะ ตัดอะไรได้อีก me ได้ไหม it is me ได้ไหม ไม่ได้ มันเขียนว่าหลัง verb ก็จริงนะ it is me ได้ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าทำไมนี่คือ full full stop แล้วจบแล้ว it is me ก็ตัดออก my my ได้ไหมหน้านาม ข้างหลังมีคำนามไหมคะ สักคำหนึ่ง เช่น ปากกายางลบดินสอ คนชื่อคนไม่มี เพราะฉะนั้น my ตัดทิ้ง นี่ไง อยู่หลังสุดเลย ครูม้อยบอกว่าทำไมนะ อันเนี้ยส่วนใหญ่จะต้องอยู่ติดกับ full stop แบบนี้ คือหมายความว่าเขาจะพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่งก่อนนะ เราจะใช้ prepo เอ้ยขอโทษ pronoun ช่องสามเนี่ย โดยการที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยการเป็นกรรม เขาบอกว่าดอกไม้นี่ของใคร อ๋อ ของฉัน มันเป็นของฉัน มันเป็นของฉัน มันเป็นของฉันค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่จะแปลได้คำว่าของฉันมีอยู่สองตัว my กับ mine อันนี้ก็ของฉัน อันนี้ก็ของฉัน แต่วิธีการใช้ต่างกันอย่างที่บอกว่าถ้า my จะต้องบวกด้วยคำนาม เช่น my อ่ะโอเค ในที่นี้พูดถึงดอกไม้ก็ต้องเป็น my flower flower เป็นคำนามค่ะ ต้องใส่ my ได้ แต่ถ้าเกิด it's my แบบนี้นี่ มันเป็นของฉันที่จบแล้วไม่มีอะไรต่อแล้ว เราเลยต้องตอบข้อที่สองนะ นะคะ ข้อนี้ตอบข้อสอง คุณเมื่อเข้าใจนะว่าเรื่อง pronoun เนี่ย เท่าประสบการณ์เท่าที่สอนเนี่ย เด็กๆค่อนข้างจะงงเยอะ เพราะว่าหนึ่งคือกลุ่มมันเยอะนะคะ แล้วก็จำไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะ คุณเมื่อจะเปิดตารางไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ จะอาจจะคุ้นคุ้นหูคุ้นตาละกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ